สวัสดีครับตอนนี้ฉันเดินบนแล้วครับก็กลับมาดูเกม TABS เกมตัวเดียวผมชาแรกนะครับในวันนี้เดี๋ยวเราได้มาทำการเล่นตัวละครมารกันอีกแล้วนะฮะมารทั้งสิบนะครับเออในวันนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นมารตัวที่เท่าไหร่วะตัวที่แปดกันแล้วนะครับซึ่งก็โอ้โหนะครับนะมารตัวนี้นะตัวที่แปดเนี่ยดูออกแล้วเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวหัวหัวหัวไปเลย หัวแหว่งไปซีกหนึ่งนะครับนะโอ้โหสงสัยคนตัดผมนะครับตัดพลาดนะครับนะโอ้โหหัวแหว่งนะครับซึ่งมารตัวนี้นะครับนะจะออกแนวสีเขียวทั้งตัวเลยก็ว่าได้นะครับนะ เออนะแต่ผมจะไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะตั้งชื่อมันว่าอะไรดีนะครับไอ้สำหรับมารตัวนี้นะฮะเออมารตัวที่แปดของเราเนี่ยนะฮะหรือว่ามารหัวแหว่งนะครับนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูความสามารถมันก่อนดีกว่านะครับนะแล้วค่อยตั้งชื่อเนาะนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าลุย อ่ะน้องๆมาเดากับพี่ไหมว่าไอ้มารตัวที่แปดมันทำอะไรได้เดากันก่อนไหมก่อนที่มันจะไปสู้กับช้างเนี่ยเปิดฉากเนี่ยนะครับนะนะครับสำหรับพี่พี่คิดว่ามันจะปล่อยพลังเวทออกมาเป็นธรรมชาตินะพี่ว่านะเอาละมา เอาละฟึบตุ๊บอุ้ย <laughs> เฮ้ยมันปล่อยต้นไม้ตัวเล็กนะครับนะอุ้ยอุ้ยฟาดฟาดฟาดช้างโอ้โอ้โอ้แม่งเลยอะไรกันแม่งเอ้ยทำไมกูต้องมาเจอกับจอมมารตลอดเลย <laughs> กูงงเลยอู้ดูดิปล่อยมาไม่หยุดเลยอะ ผมเรียกมันว่ามารแห่งบล็อกโคลี่ดีกว่าไหม <laughs> มันคือมารแห่งบล็อกโคลี่นะครับนะผมเรียกมันบานมารแห่งบล็อกโคลี่ดีกว่านะ <laughs> ไม่เรียกแม่งแล้วมารแห่งธรรมชาติเนี่ยมารแห่งบล็อกโคลี่ดีกว่านะครับนะเออนี่แหละชื่อเหมาะสมนะครับมารแห่งบล็อกโคลี่นะครับนะเออแล้วตั้งชื่อปกคลิปเดี๋ยวให้ทุกคนสนใจไงทุกคนจะได้สนใจกันแบบเฮี้ยมารอะไรชื่อบานมารบล็อกโคลี่วะ <laughs> เออจะได้มากดดูคลิปช่องพี่เยอะๆนะครับนะเออ เอาครับตอนนี้นะครับเด็กแว้นนะครับบอกหิวบล็อกโคลี่เว้ยอยากกินบล็อกโคลี่บักมารเสกมาให้กูกินหน่อยมารบอกอืมได้เลยเดี๋ยวจัดให้นี่แน่เอาไปนี่โอ้โหบล็อกโคลี่แบงลุมฟาดนี่บล็อกโคลี่บล็อกโคลี่ <laughs> โอ้โอ้กูไม่ได้อยากกินอย่างนี้ช่วยด้วยเออมันฆ่าเราแล้วเออบล็อกโคลี่ฆ่าฆ่าคนได้ไงวะงง บล็อกโคลี่อะไรฆ่าคนนะครับ ตายดูดูดูไอ้นั่น แม่งกระเด็นมาถึงนี้โคตรหาเลยครับนะโอ้โหตายแล้วโดนเสียบนะครับพวกนี้โอ้โหเละตุ้มเปะนะครับโอ้โหคลิปนี้แม่งแหลกแน่ๆเลยว่ะ เอาละถึงเวลาพวกเราแล้วอาซิมาโซมาตุนเตอินามาโนมากันเอาจะโอ้ยกูไม่ได้อยากมาเจอกับบล็อกโคลี่ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โหนะครับแก๊งพี่โตนะครับมาไม่รองแล้วครับเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนคืออะไรวะบล็อกโคลี่ปล่อยแอปเปิลได้นะ หรือว่ามะเขือเทศวะ แอปเปิลนะครับบล็อกโคลี่ปล่อยแอปเปิล <laughs> กูงงเลยมันเป็นไปได้ไงเนี่ยที่ที่จริงมันคือต้นไม้เล็กแหละนะครับนะที่ไอไอตัวมนุษย์มนุษย์เอ่อมนุษย์รักโลกอ่ะเออไอยักษ์ไอยักษ์ใจแอนที่มันถือต้นไม้แหละนะฮะมันคืออาวุธเดียวกันแหละแต่ผมจะเรียกบล็อกโคลี่นะครับเพราะว่ามันอันเล็กไง แม่งปล่อยแอปเปิลนะครับดูดิ อู้วสีมอสมอ ยะอู้ยะ ฆ่ามันเลยไอ้บล็อกโคลี่ สมมุติมีคนหนึ่งรอดเนาะไปบอกเจ้าเมืองเนาะโอ้ช่วยด้วยครับผมโดนบล็อกโคลี่ไล่ฆ่า น่าจะหาหน้าดู ตายครับพี่โตโอ้แม่งเออโดนบล็อกโคลี่ฆ่าเราต้องกำจัดมารแห่งบล็อกโคลี่ก่อนแล้วค่อยกำจัดบล็อกโคลี่โอ้โอ้โหนะครับเรียบร้อยครับโดนบล็อกโคลี่ลุมต่อยตายนะ เออมีข้อเสนออีกไหมเนี่ยมารเออมึงจะมีอะไรอีกไหมมีข้าวโพดป่ะ มารข้าวโพดอย่างเงี้ยมีอีกวะฮะ บล็อกโคลี่มาแล้วข้าวโพดก็ต้องมาแหละกูว่าเนี่ย อ่ะเอาละขอกระโดดข้ามข้ามมาเล่นพี่เอเลี่ยนบัสเตอร์เลยนะครับนะดูซิว่านี่มันปล่อยบล็อกโคลี่มาเอเลี่ยนแม่งยิงแน่นอนนะครับเอเลี่ยนยิงแม่นยิงเร็วด้วยนะครับนะเอาละปิ้ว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 นี่นี่นี่โอ้โหสายยิงบล็อกโคลี่ จิ้ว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  ไม่อยากจะยิงเป้านี่นี่นี่โอ้โหโอ้โหโดนนะครับพลาดท่านะครับมาเยอะเกินนะครับดูดูมันปล่อยดิดูมันปล่อยดิโอ้โหดูดิมันปล่อยแต่ละครั้งมันปล่อยเบิ้ลน่ะนะครับมันปล่อยสองมือมันน่ะมันหนักกว่าไอตัว เออมารตัวที่เอ่อตัวที่อะไรวะที่มันปล่อยดาบนะมารก่อนหน้านี้มารมารตัวที่เจ็ดเลยนะครับมันหนักกว่านะครับนะดูดิมันปล่อยโรคลีมาลุมฟาดแต่ก็คือน่าจะฟาดไม่แรงนะครับดูดิตกแล้วตกแล้วเออโอ้แม่งเอ้ยมันให้กูยิงเป้าบล็อกคลี่เนี่ยไอ้บ้าไอ้บ้าข่อยแม่งบ้าไปแล้วนะครับโอ้โหบล็อกคลี่นะครับนะบล็อกคลี่ตัวเล็กลุมตี เอาละครับต่อมาเจอมนุษย์มีมกูหน่อยเป็นไงมนุษย์มีมบอกอืมบล็อกคลี่เหรอวิญญาณบล็อกคลี่มึงตายแน่เฮ้ยบล็อกคลี่ baby แกตายนี่บล็อกคลี่ baby เนี่ยยิงไปนี่นะ <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเออไอเอเรียนตะเกียที่มันแพ้มันโง่ไงเจอฉันหน่อยเป็นไงนี่เนี่ยจิ๊จิ๊กูพลาดท่าแล้วกูพลาดท่าแล้วโอ้โอ้ โอ้กูจะต้องไม่ตายเพราะบล็อกคลี่แน่ๆกูจะต้องไปตายกูจะต้องไปตายเพราะบล็อกคลี่กูต้องไปตายเพราะบล็อกคลี่กูจะต้องไปตายเพราะบล็อกคลี่ช่วยด้วยทุกคนกูจะตายเพราะบล็อกคลี่แล้วเออโอ้จะปะเขาก็จะปะเขาก็โดนโดนโอ้โหเอาได้บล็อกคลี่โอ้ยเล็งไปที่มาแล้วนะครับตอนนี้โอ้ยมาโดนยิงแล้วนะครับนะนี่เลื่อนรถแล้วเว้ยเฮ้ยนะครับนะแหลกหน่อยนะครับนะคลิปนี้ต้องขอโทษเลยนะครับเพราะว่าไอ้มาร baby บล็อกคลี่เนี่ย มารแห่ง baby บล็อกคลี่เสก baby บล็อกคลี่ออกมาเนี่ยคือมันทำให้เครื่องผมแหลกเพราะว่ามีต้นไม้หลายชิ้นมากเลยนะครับปล่อยออกมาทีหนึ่งอ่ะเออนะครับสุดท้ายตายนะครับบางนี่เอาอยู่ไหนล่ะมนุษย์มีมนะครับสัญญากับตัวเองว่าตัวเองจะไม่ตายเพราะบล็อกคลี่แต่สุดท้ายตัวเองก็ตายเพราะบล็อกคลี่ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับเชฟกอร์ดอนแรมซี่เฮ้อไอ้นี่เราบล็อกคลี่กูหั่นกินประจำ <laughs> จะมาสู้กับคนที่หั่นแกกินประจำงั้นเหรอไอ้บล็อกคลี่เอาละเออเจอแอปเปิลกูหน่อยเป็นไงรถแอปเปิลฟิว ยูแอปเปิลเนี่ยโยนไปทีนึงนะครับอย่าเห็นว่ามันเป็นแค่อันเดียวนะมันไม่ใช่แค่อันเดียวนะครับนะโยนไปทีนึงเนี่ยเหมือนมันซ้อนกันห้าอันนะครับผมบอกเลยแรงมากจิ้ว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 โอ้โหบล็อกโคลี่โอ้ หั่นรมแล้วเอาเออ รีบฆ่าเร็วเออค่ายบล็อกโคลี่ดีเร็วเฮ้ยไม่ใช่ค่ายเชฟดีเร็วมันหั่นเราทุกวันเลยดีดีโอ้โหเราอะ วิญญาณบล็อกโคลี่ล้างแค้น เออเออไม่ไม่กูขอโทษกูขอโทษกูไม่น่าหั่นมึงทุกเช้าเลยขอโทษนะกูชอบทำอาหาร ตายนะครับโดนวิญญาณบล็อกโคลี่ล้างแค้นนะครับจากอดีตชาตินะครับ โอ้โหยิงพลาดมึงซวยแล้วมึงโดนบล็อกโคลี่ฆ่าเนี่ยคงไม่น่าเป็นยิงพลาดเลยเออเอออย่าอย่าทำร้ายฉันบล็อกโคลี่แอะตาย แม่ง ปืนแม่งโคตรแรงนะครับนะแต่คนใช้แม่งโคตรโง่ เอาละครับต่อมาหัวหน้ามันได้ลงพื้นที่เองแล้วนะครับตอนนี้เออแล้วก็บอกว่าใครด่าลูกน้องกูว่าโง่เฮ้อเฮ้อไอ้นี่บอกกูไม่ได้ด่านะเว้ยไอ้ข่อยมันด่าอ้าวไอ้ข่อยอ่ะกูฆ่ามือละกันแทนไอ้ข่อยนี่โดนเผาไปครับโอ้โหบล็อกโคลี่โดนเผาโดนเผาเป็นน้ำแข็งโอ้โหเอาดิบาเรียรีบสร้างเร็วไอ้แห่แม่งเผาลูกน้องตัวเองแล้วไอ้เดี๋ยวกูเผาวัวกูไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นอ่ะบาเรียมันบังโทษทีนะลูกน้อง ลูกน้องบอกไอ้สัตว์เอ้ยแม่งเผากูนะครับนะตอนนี้โอ้บอกเรียลุมกัดแม่งเลยลุมตบแม่งบักข้างมันโอ้โหเผาตัวเองแล้วนะครับตอนนี้ตัวเริ่มแข็งแล้วเฮ้ยเป็นซอมบี้นี่หว่าไม่ได้แข็งนะครับกำลังจะกลายเป็นซอมบี้นะครับนะโดนบล็อกคารี่กัดนะครับ บล็อกคารี่มันกลายเป็นซอมบี้เนี่ย ตะกาโคตรป่วยนะครับเกมนี้ โอ้โดนบล็อกคารี่ลุมฟาดลุมฟาดมันบล็อกคารี่โอ้โห โอ้ฉันไม่อยากโดนบล็อกคารี่ฆ่าโอ้โหจะมีคนโอ้โหจดจำกูในภาพลักษณ์นี้ไม่ได้โดนบล็อกคารี่ฆ่านะครับนะโอ้โหโอ้บอสครับกำลังไล่เผาบล็อกคารี่บล็อกคารี่โอ้ เอาลุมแดกมันยำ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 โอ้ที่จริงพวกเราต้องเป็นคนแดกมันไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมันแดกพวกเราแทนล่ะเนี่ยโอ้โอ้พระเจ้าช่วยโอ้โหนะครับนะตอนนี้บอสนะครับเผาไปมั่วแล้วนะครับนะโอ้โหส่วนไอ้นั่นแม่งก็ปล่อยออกมาแม่งไม่หยุดเลยนะครับนะแม่งบ้าไปแล้วนะครับดูเดี๋ยวโอ้โหเข้ามาโดนเผามึงเข้ามาโดนเผามึงเข้ามาสิมึงเข้ามาเลยพวกบ้านี่นี่มึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามากูจะเผาแม่งให้หมดเลยโอ้โหแหลกหน่อยนะครับนะตาตานี้แหลกหน่อยนะครับขอโทษทีนะครับนะโอ้โหนะครับไอ้ไพโลเนี่ยนะครับมันมันมันสร้างปัญหานะครับนะโอ้โหนะครับอ่ะขอข้ามไปดีกว่าเนาะเอาเป็นว่าเสมอแล้วกันนะครับเออเออเอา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 ยังไงยังไงยังไงเออเอา ตายเฮ้อไอ้สัส เอาละครับต่อมาธานอสบอกอืมรู้สึกว่าจักรวาลจะมีปัญหาเพราะไอ้แกเนี่ยนะแกทำให้เครื่องไอ้ข่อยมันแรกกันแกตาย เฮ้ยกูจะไม่ได้โชว์อะไรเลยไอ้ธานอสตายแล้วนะครับนะเรียบร้อยนะครับธานอสบอกฉันปิดชีพแกแค่ครั้งเดียวแกก็ตายแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าทำให้จักรวาลบล็อกคารี่มีปัญหา เอาล่ะผมว่ามันต้องเจอกับมารแห่งการควบคุมเวลาหรือว่ามารตัวที่หกนะครับผมว่านะนะเหมาะเจาะที่สุดแล้วที่จะกำจัดไอ้นี่ได้อย่างง่ายดายนะครับดูนะดูนะคอยดูนะฟุบนะครับเพราะว่าไอ้มารตัวที่หกมามันสามารถหยุดทุกอย่างนี่ไงหยุดแล้วปุ๊บเอาละอ่าปล่อยมาไม่เป็นไรนะครับนะเพราะว่าสายฟ้ามันดูนะดูนะ โอ้โหบอกคนี่ตายนะครับโอ้โหช็อตเดียวแต่ก็โอ้โหไอ้เคียนี่ก็เสกมาเรื่อยๆอยู่นั่นแหละนะครับมันไม่สามารถหยุดการโจมตีได้นะครับนะจากตัวคนนะครับแต่มันสามารถหยุด ร่างกายได้นะครับนี่เนี่ยต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปนี่ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปมึงอะไรนักหนานะครับมาตัวที่หกนี่เนี่ยแข็งไปดิแข็งไปดิอ่ะมึงปล่อยมาอ่าฮะปล่อยมาอีกแล้วใช่ไหมนี่อ่าตายไปดิไอ้บ็อกคารี่น้อยของแกเนี่ยเฮ้ยนี่นะเออจะอะไรกันนักหนานี่นะตายไปดิโอ้โหพวกนี้เกิดมาก็ตายเลยครับนะเป็นเหมือนแบบว่าเพิ่งคลอดมาปุ๊บก็ตายเลยนะครับเราโอ้โหน่าสงสารโอ้โหบ็อกคารี่ตายพวกเราพวกเราเกิดมาได้พวกเราตายอ่ะเออเราต้องจัดการไอ้มารตัวนี้ให้ได้นะป้าป๋าเราคลอดเราออกมาป้าป๋าพ่อของป้าป๋าผู้ชายไม่คลอดคลอดออกมาได้หรอ <laughs> บ้าบอนะครับนะตอนนี้โอ้จริงโอ้โหอ่ะสายฟ้าปิ๊โอ้โหเคลียร์จริงๆเลยว่ะนะครับมาสายฟ้านี่เอาไว้เคลียร์เอาไว้เคลียร์บล็อกเกอรี่โดยเฉพาะดูดิ <laughs> สายฟ้าไปเคลียร์บล็อกเกอรี่นะครับเกมนี้ โอ้โหนะครับแล้วบล็อกเกอรี่แม่งก็ปล่อยมาเยอะคือเป็น unit ในจอมมารทั้งสิบเนี่ยคือปล่อยเยอะที่สุดแล้วผมว่านะนะครับอ่ะโอเคเอาเป็นว่าข้ามไปแล้วกันเอาเป็นว่ามันไม่สู้มารตัวนี้หกแล้วกันนะครับหรือว่ามารควบคุมเวลานั่นแหละฮะ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับแก๊งแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับตือดื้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 อมาแล้วครับสี่ตัวอ๋อแหละพวกเราใส่คาถาเอ็กซ์เปโตปาทานูนี่แหละนี่แหละจิ้ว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 โอ้จริงเข้าไปดิเออมาเลยบ็อกคารี่ดิกูจัดการได้มันหมดอ่ะดูโอ้โหเอาแล้วเอามัวแล้วมึงมัวแล้วโอ้โหบ็อกคารี่แม่งปล่อยเร็วมากแต่ก็แฮร์รี่ก็ปล่อยคาถาเร็วเหมือนกันนี่นี่ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมนี่นี่จิ้ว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 โอ้โหนะครับนะไอ้จอมมันนี่ถือกับแบบโอ้ทำไมมันโหดจังเลยว่าไอ้พวกนี้เออหัวกูก็แหว่งไปแล้วครึ่งนึงแม่งยังจะมาแหว่งกูอีกเหรอเออเอาละนี่เอ้ยเอาเอามันชาร์จมันชาร์จบ็อกคารี่มันว่าเอาละตอนนี้ถึงเวลาแฮร์รี่แล้วปล่อยเข้าไปจะตายยังวะเฮ้ยจะตายแล้วตะวันจะตายแล้วครับ แอะเรียบร้อยเออจามันตายเออกูตายเพราะแฮร์รี่พอตเตอร์สี่ตัวเหรอวะเนี่ยนะครับโอ้โหโดนนี่ตัวแฮร์รี่โอ้โหโอ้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 ยังไม่ตายอีกเฮ้ยมันเสกมาได้เรื่อยๆยังไงวะ มาจากไหนกันวะเฮ้ยเฮ้ย อะไรหมดยังเออนะครับก็นึกว่ายังเหลืออีก เอาละครับต่อมาเจอซุปเปอร์ม้าของเรานะครับนะเออเกิดจากการฟิวชั่นทั้งสามอย่างด้วยกันนะครับถ้าใครสนใจหรือว่าสงสัยเจอกับการฟิวชั่นตัวอะไรมั่งก็ไปดูในคลิปซุปเปอร์ม้าได้นะครับเอาละมาโอ้โหซุปเปอร์ม้าบอกเฮ้ยแกทำอะไรของแกนี่ได้ระเบิดตัวไปดิเอ โอ้โหจับทุ่มจับมารตัวที่แปดทุ่มโอ้โหชนทีปิวนะครับนะนี่คือความสามารถของม้านะครับนะ ไอหมาแฟงเนี่ยมันโคตรโหดเลยนะครับเวลามันพุ่งชนเนี่ยคือถ้ามันพุ่งชนศัตรูตรงนั้นแม่งนู่นน่ะปิวไม่นอกโลกได้เลยอะผมว่านะครับนะตอนนี้มันก็ทำให้เห็นแล้วนะครับดูดิ ชนปิวตกแมปไปเลยนะครับชนะบล็อกคารี่ได้ด้วยนะครับ อ่าเอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับนารูโตะนะครับคราวนี้ไม่ได้ถือแค่จักระถืออะไรไม่รู้ดำๆนะครับนะเออเหมือนได้เย็บผ้ายังไงไม่รู้ว่ะเอาละมามาดูซิเออเจอกับบล็อกคารี่เหรอฉันไม่เคยแพ้หรอกไอ้บล็อกคารี่กากาของแกน่ะนี่เจอสายฟ้าฉันหน่อยเป็นไงนี่เนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยมันจะ ปิกาจูนะครับนะแม่งเกี่ยวอะไรกับโปเกมอนนะ งงเลยกูโอ้โอ้โหนะครับนารูโตะแป้งคงสู้ยากเลยครับจังหวะนี้เพราะนารูโตะนี่ไม่ได้ถูกฝึกออกมาให้สู้กับเอ่อพวกตัวละครหลายๆตัวลุมมันนะครับนะมันเกิดมาสู้มาแบบว่าถูกสร้างมาแบบว่าให้แบบว่าลุยเดี่ยวครับให้แบบว่าให้สู้กับตัวเดี่ยวๆแบบหนึ่งๆอ่ะนะครับมันจะถนัดมากกว่านะครับนะดูดิดูดินะครับนะมารคงแบบโอ้สะใจจังเลยเออสะใจจังเลยนารูโตะนั่งโง่โคตรกากนะครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับนะ ตาย เอาละครับต่อมาเตยจากกับไซตามะแล้วครับไซตามะก็ได้บอกว่าอืมกวนเวลากูกินก๋วยเตี๋ยวเฮ้ยไอ้บ้านี่แกเนี่ยน่ารำคาญจริงๆไอ้มารก็บอกก็ทำไมล่ะฉันเป็นจอมมารฉันเป็นไวร้ายจะป่วนแกตอนไหนก็ได้ไซตามะบอกกูของขึ้นแล้วนะเว้ยพูดอย่างนี้กูขึ้นแล้วมารบอกยัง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  โอ้โหโอ้โหยังโอ้โหเรียบร้อย มารกูได้แค่มองนะครับใส่ใจได้แต่มองนั่นแหละนะครับนะ อ่ะเอาละครับสำหรับสำหรับวันนี้นะครับจบกันไปที่คลิปเออไอใจแอนจักรพรรดินะครับเฮ้อมาสิเฮ้อรู้จักข้าไหมข้ามีตัวเดียวบนโลกมารบอกกูไม่รู้จักมึงหรอกแต่ฉันรู้ว่าแกมันน่าโง่โอ้โหไอใจแอนของขึ้นนะครับนะไอใจแอนจักรพรรดิกูของขึ้นแล้วมาเข้ามาเลยโอ้โหมันกูสู้กับบล็อกคารี่หรอวะเนี่ยโอ้จะโอ้โหโดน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 บล็อกคารี่ต่อยโอ้โหโดนบล็อกคารี่ต่อยโอ้โหตอนนี้นะครับนะ ไอใจแอนจักรพรรดิไม่มีโอกาสได้ฟัน บล็อกคารี่บล็อกคารี่ลุมต่อยมันแล้วลุมต่อยมันลุมต่อยมันลุมต่อยมันโอ้โหกูอยู่โดนบล็อกคารี่ฆ่าแล้ววะเนี่ยโอ้โอ้จะไม่ได้มีเวลาต่อยเลยไม่นะเออจะเป็นคนเดียวบนโลกนะอย่าทำร้ายฉันบล็อกคารี่ฉันขอโทษฉันขอโทษฉันขอโทษโอ้โอ้โอ้ใหญ่กูตั้งสติได้แต่กี้มันพูดว่าอะไรโอ้แต่ฉันไม่ได้พูดอะไรเลยโอ้โหจะจะจะโอ้โหตกเรียบร้อยแอะ เรียบร้อยกูโดนบล็อกคารี่ค่ะค่อยๆตกไปแบบ slow motion แหลกเว้ยเฮ้ย ตายนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ในการเล่นพี่มารตัวที่แปดของเราแล้วนะครับโอ้โหอีกสองตัวก็ครบสิบแล้วนะคะนะก็ต้องจบกันไปในเท่านี้แหละครับนะสำหรับมารแห่งบล็อกคลี่นะครับ <laughs> กูโคตรเกลียดชื่อมันเลยนะครับ <laughs> มารแห่งบล็อกโคลี่นะครับนะเออถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ใต้คอมเมนต์บอกให้ผมด้วยนะครับว่าเอ้ยหนุกจังเลยพี่หรือว่าอยากให้ผมแก้อะไรก็บอกได้นะครับนะเออแต่ถ้าเรื่องขอตัวนี่คือขอตัวละครนี่คือแบบ มันก็ยากหน่อยนะเพราะว่ามีคนขอเยอะนะครับนะแต่ผมก็ไม่ได้เล่นตามทุกคนหรอกนะครับผมก็เล่นตามที่คิดว่าเออมันเหมาะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเออนะครับ มันน่าสนใจอ่ะเออผมก็จะเล่นนะครับนะโอเคนะโอเคไปละพูดโอเคอะไรแล้วรอบ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ